รื่อยๆ1030ก็เริ่มเลือนลางนะฮะ โอ้เยอะจังเลย ไอ้เหี้ย เอ้ากระสุนไม่ได้เก็บมาอีก โอ้ย ปืนอะไรน่าเก็บมันอะ มันไม่มีปืนดีๆให้กูเลยเหรอวะเนี่ยถามจริง ไอ้สัตว์ เออนี่แหละไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยโผล่นิดนึง สวย ลัดคิวเว้ย งงเพื่อนมันงงเพื่อนมันงงเอ้ยไอ้ยังไม่ทันได้ชุบเลยเพื่อนตายแล้ว ไม่มียา ราชาโป พี่ไม่รำคาญเสียงคีย์บอร์ดหรอครับโอ้โห คือมึงถามคนที่กำลังใช้คีย์บอร์ด เองเลยเหรอเนี่ยว่ารำคาญหรือเปล่า มึงคิดเอาละกันกูใช้มาถึงขนาดเนี้ยกูจะรำคาญหรือเปล่ารำคาญไอสัตว์ <laughs> รำคาญ <laughs> ทำไมภาพสว่างจัง เป็นเพราะ OBS หรือเปล่าผมปรับใน OBS ให้มันสว่างหรือเปล่า มันก็เลยรู้สึกสว่างโคตรฟินผมชอบนะมันก็แล้วแต่คนชอบอะครับเรื่องเสียงคีย์บอร์ดเนี่ย บางคนเขาก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบแต่ถ้าถามผมผมก็ไม่ชอบนะฮะ <laughs> ชอบแค่ตอนแรกๆที่ซื้อมา หลังๆมากูไม่ชอบแล้วไอ้เหี้ยรำคาญเหมือนกันอะ เสียงดังชิบหาย ยังมีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งอะเนี่ย โอ้ยเหี้ยไม่มีเหี้ยเลยไอ้เหี้ยนี่ เปลี่ยนเป็น red switch เถอะนะ คือถ้าเกิดผมมีตังค์ผมจะเปลี่ยนนะ ผมพูดตรงนี้เลยถ้ามีตังค์ผมเปลี่ยนแน่ มันติดตรงที่กูไม่มีตังค์นะครับผม เปลี่ยนเป็น red switch เถอะนะ นั่นแหละ silver switch มันจะได้ feel ของ mechanical ป่าวะไอ้ silver switch เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ะแต่ถ้าเกิดให้ผมซื้อนะผมก็ยังไม่อยากซื้อ silver switch หรอกเพราะว่ามันแบบ ผมว่ามันไม่น่าได้ feel ของ mechanical อะ mechanical มันจะเป็น feel อย่างเงี้ย feel อย่างเงี้ยแต่ไอ้ silver อะ แม่งจะได้ feel ของ mechanical ป่าวะผมก็ไม่เคยกดด้วยดิผมก็เลยไม่รู้ เพื่อนมันอยู่ไหนวะ ทำไมเพื่อนมันไม่มาช่วยเพื่อนมันวะถามจริง ตอนไปร้าน JAB ผมลองไปกดเล่นเป็นไงบ้าง มันเหมือน mechanical ปะ ฟาร์มหรือยัง ยังไม่ฟาร์ม โอ๊ย แม่งฟินกว่าอีกเงียบด้วยจริงเหรอ เอาจริงผมก็ยังไม่ได้แบบ ผมยังไม่ได้เกลียด ไอ้ blue switch อันนี้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเสียง blue switch อันเนี้ยแม่งยังแบบโอเคอยู่นะ เพราะว่าเสียงมันยังแบบ ไม่ได้รำคาญอ่ะเพราะผมใส่หูฟังไงพอใส่หูฟังปุ๊บเสียงมันก็เงียบลงไงถ้าเกิดไม่ใส่หูฟังอย่างเงี้ยเสียงมันก็จะดังใช่ไหมล่ะ แต่พอใส่หูฟังเสียงมันก็เงียบลง เราก็ไม่ค่อยรำคาญเท่าไหร่หรอก แต่ว่าที่คนอื่นเขาได้ยินกันเนี่ยที่คุณผู้ชมได้ยินกันก็คือไมค์มันอยู่ใกล้ครับ เอาง่ายคือเหมือนคนดูตอนเนี้ยคุณผู้ชมที่ได้ยินเสียงหูฟังกันเอ้ยที่ได้ยินเสียงไอ้คีย์บอร์ดผมตอนนี้ก็คือแบบเหมือนเอาหูอะไปแนบใกล้ๆกับไอ้คีย์บอร์ดผมเนี่ย ก็เลยรู้สึกแบบบางคนรู้สึกแบบรำคาญกัน ซึ่งถ้าเกิดไมค์มันอยู่ไกลกว่านี้ มันก็จะเสียงเงียบกว่านี้ ลองไปดูในคลิปได้นะผมเคยเล่นเกม เอาไว้อยู่ PB นี่แหละตอนผมเล่น PB อ่ะตอนที่ผมยังใช้ไมค์ตัวเก่าตอนนี้ยังไม่พังอ่ะนั่นแหละ ผมก็ใช้คีย์บอร์ดตัวนี้แหละแต่ว่าผมเอาไมค์ห่างไงเพราะว่าตอนนั้นเป็นไมค์ตัวเก่ายังไม่พังตอนนี้ไมค์มันพังไงกูต้องใช้ไมค์หูฟังไอ้เหี้ย ตอนนั้นไมค์ตั้งโต๊ะมันยังไม่พังผมมาใช้เสียงมันก็เบา <coughs> เสียดายทูปิด คนดูฟังมันค่อนข้างดังมันก็จริงแหละก็มันอยู่ใกล้อ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะ ก็ซื้อไมค์ให้ผมนะถ้าอยากให้มันเงียบเนี่ย ซื้อเลยส่งมาที่อยู่บ้านผมนะ ทักมา ได้นะฮะ ทักหลังไมค์ได้พี่ครับซื้อไมค์ให้พี่ครับ เดี๋ยวบอกที่อยู่มาพี่ อะไรเงี้ยได้นะฮะ ยินดี <laughs> น่าจะมีฟังก์ชันเบาเสียงคีย์บอร์ดจะบ้าเหรอ คีย์บอร์ดมันเป็นเสียงที่มันเป็นรูปธรรมอยู่แล้ว มันไม่มีฟังก์ชันหรอก คือมันเป็นเสียงที่แบบมันเป็นเสียงจริงๆในชีวิตจริงอยู่แล้วไง มันเลยเบาไม่ได้ คุณคิดว่าวงจะไปเกาะไหน ติ๊กตัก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 1 2 3 1 2 3 1 2 3ให้เลือกครับผม1 2 3ครับใครตอบถูกรับไปเลย50ทู1 2 3ก่อนที่วงมันจะบีบใครตอบก่อนที่วงจะบีบผมให้50ทูเลยครับผมติ๊กตัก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 1 2 3 1 2 3โอ้ผิดทั้งหมดเลยครับผมเพราะว่ามันอยู่ที่เดิมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ วงควยเลยวะเนี่ยไอ้แม่ ไอ้นายเอ้ย3ถือว่าตอบช้านะครับผม ไม่ได้นะครับผมตอบช้าไม่ได้เงินนะครับ ยาแก้ปวดอันนั้นรถบรรทุก กูไม่รู้ที่อะไรแล้วบรรยากาศตอนนี้มันเงียบไปแล้วสาวเขาบอกมันว่าเรียบไปแล้ว แล้วก็เห็นพวกมันพับแค่ไปแล้วไม่รู้ที่อะไรแล้ว เป็นเสียงคลิกนะไม่ใช่เสียงซาวใช่ คีย์บอร์ดมันเป็นเสียงคลิกของสวิตช์มันไม่ใช่เสียงซาวในคอมพิวเตอร์มันไม่ใช่เสียงซอฟต์แวร์ มันเป็นเสียงในชีวิตจริง มันดูยิงกันไกลนะเอาจริง แต่มันอยู่ข้างหน้านี่เองอะ ว่าเมื่อวานน่าจะมีคนที่ไม่ได้ดูนะตอนผมซ้อมทีมอะไอเกมแรกที่เล่นแซนฮอกอะ ที่ได้ที่3อะ โอ้โหผมบอกเลยนะคูณ6สเปรย์ M4 อะ เก็บ2อะครับผมทำไมหรอ แล้วก็เวกเตอร์อะสุดที่รักอะ ชื่อเวกเตอร์กับแบบนี้ตอนแข่งมันโคตรแบบโคตรมันแบบ เขาเรียกว่านะมันเป็นปืนที่แบบ สัดสาดไปเถอะแบบเนี้ยแบบมันเละอยู่แล้วไงเจอคนก็สัดสาดแม่งเลย เวกเตอร์โคตรดี ตอนแข่งอะแต่ถ้าตอนไม่แข่งกูไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ย เล่นปืนเคาะอุ้ย อะไรวะน่ะ AFK เหรอ มัน AFK เหรอวะ ทำไมมันนิ่งเลยขนาดนั้นนะ เว้ย ถือว่าเฮี้ยอยู่นะเนี่ยยิงไม่ค่อยโดนเลยเมื่อกี้ แค่อยากจะรู้ว่าเพื่อนมึงอยู่ตรงไหน เฮ้ย โอ้โหเฮียเกือบลงน้ำมาไหนเฮีย เกือบลงเฉยเลย เกือบลงก็ไหมไอ้เฮียแม่งจะเหนื่อยลำควยแล้วเนี่ย คนกรุงเทพเจ็บแม่ น่าจะเพื่อนมันปะ ถ้าอยู่หลังเนินนู้นอะ ช่างแม่งปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยวกูโดนหลังยิงเช็คหลังให้ขาดก่อนแล้วให้ไป เราจะมาเป็นแชมป์กัน ได้ปะวะ จะได้ปะวันนี้อ่ะ อุ้ยเอดับไอสัตว์เจ็ดแม่นะเดียวน็อกเลย อุ้ยเหี้ยกลัวแล้วไอสัตว์กูไม่เอาละ เหี้ยประเด็นคือแม่งยิงใครวะเม็ดเดียวน็อกกันน่ะ แม่งยิงคนไหนวะเม็ดเดียวน็อกเลย ไม่ใช่แถวนี้เหรอวะ หินหน้าเลย I see you รออยู่นิ่งก่อน สวย ไอ้เหี้ยเอดับเซอร์ตัวนี้จำชื่อได้เวน สวยเลย สวยเลย อยากได้เอดับมันนะ แต่ผมว่าไม่เก็บดีกว่า เล่น QBU ดีกว่า เอดับมันไม่น่าได้เล่นว่ะ ผมหามุมก่อน หามุมเล่นดีๆก่อน ยังไงเราก็โดนฝั่งนี้ฆ่าไว้ถ้าอยู่มุมเนี้ย ว่าผมเล่นหลังตรงหินนี่เดี๋ยวซอกหิน เฮ้ย หลอมมาเปล่า หลอมมาเปล่าอ่ะ หลอมมาเปล่าอ่ะ โห จะโดนฝั่งนี้ยิงเรียบเลยนะ ถ้าแม่งมีคนมาเนี่ย โดนยิงเรียบเลยนะ โอ้โห ข้างบนนี้ก็สูงเกิน โอ้โห มุมแม่งไม่สวยเลย อ้าว ไอ้เหี้ย อย่านะ อย่านะ กูไม่ชอบเลยว่ะบรรยากาศอย่างเงี้ย บรรยากาศลงมาว่ายน้ำเนี่ยกูไม่ชอบเลย ไปมันอยู่นี่เอง ตรงปะ เมื่อกี้คือ สะดุ้งจริงไม่มีตัวแสดงแทน หน้าผมเลยวะต้องยิงแม่ง ลู่ดีนะไอสัตว์ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยตรงเนี้ยว่าจะยิงมันซะหน่อยไม่ได้ยิงละ รู้ดีซะด้วย ที่สองแน่เลย ก็มาดิครับผม